ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในยามเช้าครับวันนี้ก็จะมาทำพญานาคเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตอนนี้ เราก็จะไปใส่เกล็ดนะครับเพราะว่าทาง ฝั่งนู้นจะเป็นเกล็ดฝั่งโค้งครับเป็นโค้งมันก็เลยใส่ยากนะครับ ก็คงจะทิ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับท้องก็ยังไม่เสร็จนะครับส่วนหน้าอกนะครับหน้าอกก็เหลืออยู่ 2-3 ช่องครับ ก็ยังทิ้งไว้ก่อนครับ ส่วนฝั่งทางข้างหลังก็ เสร็จไปแล้วนะครับ สันบนเราก็ทำเมื่อวานก็ได้มาพอประมาณแล้วครับ แต่ก็จำเป็นที่จะต้องไปใส่ในช่วงโค้งครับเพราะว่า มันอาจจะใส่ยากนะครับผู้หญิงใส่ด้วยมันก็เป็นเรื่องลำบากครับ เดินทางมาถึงตอนนี้แล้วนะครับทุกท่านครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เมื่อวานเขาใส่ก็ต้อง มาดูอยู่เรื่อยนะครับก็ต้องวนไปวนมาครับ กับบรรยากาศดีๆในยามเช้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับ ครับเริ่มต้นที่การใส่เกล็ดนะครับเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆครับ ที่จริงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าทำความเข้าใจกับเขาครับเพียงแค่เราจับใส่ให้ถูกทิศถูกทาง มันก็จะไหลไปของมันเองนะครับเวลาที่ โลกนี้มันวิ่งไปนะครับ ก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับข้างบนอาจจะ กว้างครับ แต่เราก็จะใส่ให้ไปตามแนวครับมันก็จะไปของมันครับ ธรรมชาติของ เราใส่เกล็ดแบบนี้ก็ จะยากอยู่นิดหนึ่งนะครับตรงที่ เราเดินหางครับตัวหาง ถ้าเกิดว่าหางไม่เข้ากัน ทุกอย่างก็จะไหลลงในที่ ไหลลงในที่ที่เรียกว่าทิศทางไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ง่ายๆนะบางทีก็ ถ้า เราไม่มีความชำนาญหรือเหมือนชักกระตุกอันนั้นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือว่าตอกเอาก็ เป็นไปเช่นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าทำอย่างนั้นผมก็คงจะไม่ไหวครับเพราะว่าคนเดียว คงจะวิ่งกัน หลายทางครับ นี่ครับเวลาใส่เราก็วางไปก็จะไหลของมันเองครับ ครับตอนนี้เขาก็เริ่มโค้งเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไล่ข้างล่างนะครับเพราะว่ายืนยาก บางทีต้องนั่งต้องลุกครับมาใส่ข้างบนก่อนแล้วก็วิ่งไปใส่ข้างล่างครับ จัดตำแหน่งให้เขาโค้งครับตอนนี้ก็ ดูดีแล้วครับ จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เยอะขนาดไหนนะครับชมกันนะครับ เอาพอประมาณนะครับเพราะมัวแต่เดินไปเดินมาอยู่ ครับตอนนี้ก็ใส่ได้มาเยอะพอประมาณแล้วครับ ก็จะใส่ต่อไปเรื่อยๆครับแต่ฝั่งนี้เขาก็จะเจีย ทำ ลำตัวให้ตรงนะครับ
หันมันเป็นแยกกันคือห้อง เนี่ยเป็นจั่งซี้มันก็ต้องเป็นจั่งซี้ มันจั่งสิตก ตั้งเป็น
ครับเราก็จับใส่ไปเรื่อยๆนะครับตั้งระยะให้ถูกก็ จะไหลไปของมันเองครับ ครับตอนนี้ก็จะหาตำแหน่งลำตัวไปด้วยนะครับก็ใส่เกล็ดไปด้วยครับ ก็จะไหลมาถึงนี้แล้วนะครับสำหรับฝั่งที่จะ ใส่ลำตัวก็จะยื่นตัวลำตัวครับ เพื่อที่จะให้เท่ากันครับทุกท่านครับ ก็เป็นงานที่ยาวเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ได้แล้วความสูงครับความสูงทางนี้ก็น่าจะได้ครับ ก็คงจะเหลือข้างหลังนะครับเดี๋ยวปล่อยให้พวกเขาใส่ปูนไปฝั่งนู้น แต่ก็คงจะต้องใส่เกล็ดประมาณ2 วันนะครับกว่าที่จะ พ้นโค้งนี้นะครับตรงนี้ก็จะใส่ยากนิดหนึ่งเพราะมันมีรอยบิดด้วยครับ ก็ใส่ได้มานิดหน่อยนะครับมัวแต่เดินไปเดินมาครับ ครับ ช่วงจังหวะนี้ครับ
ผู้ไข่ล้อหลายแล้วเด้อ
ครับตอนนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันทำนะครับอีกคนก็หาตำแหน่งอยู่ฝั่งโน้นอีกคนก็
แขกคักเสียหมอแขก
ให้ทำโค้งให้เขาเดินปูนให้กลมก่อนนะครับฝั่งนี้เขาก็จะ
ต้องการหมอแขกหมอแขกก็บ่เปิดคลินิกจักมือ
ใส่เกล็ดครับ วันนี้เป็นผู้คุมครับผู้คุม คุมการทำงานครับ
แล้วบอกว่า ถ้าเสร็จนี้แล้วจะเข้าไปอยู่วัดป่ายาวเลยนะพ่อใหญ่หรอ ถ้าเว่าอยู่ ตอนนี้เราก็เร่ง สุดๆ
แล้วก็บางงานน่ะรอถึงหมดงานนี้งานต่อไปมาอะไรอีกละ งานต่อไปมาอะไรแหละ อันนี้สงฆ์ให้การที่เพิ่นมาสละงานไว้อย่างนี้ มาเฮ็ดงานไว้
งานก็แล้วก็ยอมรับ เราออกไปงานก็บ่อึด ออกไปงานก็บ่อึด
<laughs>
ก็หาบ่อึดอีหลีเลย
แล้วเป็นคนงานบ่ปานมือกับกู หมดปีก็หมดปี
งานเราบ่
ครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ ก็คงจะได้ขนาดนี้นะครับ บรรยากาศก็เย็นแล้วครับงานวันละนิดวันนี้วันอาทิตย์ครับทำงานนิดหน่อย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ